ไม่ได้ไม่ได้ติดขัดอะไรคืออย่างนี้ครับ เอ่อเรื่องของการยุบสภาเนี่ยอำนาจเป็นของนายกโดยโดยโดยชอบนะครับท่านจะยุบเมื่อไหร่ท่านทำได้เพียงแต่ผมยืนยันนะครับว่ากระบวนการในการยุบสภา นะครับหากมีการเสนอญัตติแล้วอำนาจไม่ได้อยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปนะครับไม่สามารถดำเนินการได้เพราะมันจะขัดต่อรัฐธรรมนูญอันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับส่วนก่อนก่อนหน้าที่จะมีการเสนอญัตติ หากท่านคิดที่จะตัดสินใจยุบสภานั้นเป็นอำนาจท่านโดยชอบนะครับไม่ต้องมาปรึกษาพวกผมเลย นะครับแต่ในส่วนของการกระบวนการในการเดินหน้าญัตติเนี่ยก็เป็นเรื่องของพวกผมเช่นเดียวกันนะครับที่พวกผมจะต้องตัดสินใจนะครับว่าเราจะดำเนินการหรือไม่อย่างไรเมื่อไหร่นะครับอันนี้เป็นภาระหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้านอย่างพวกผมที่ต้องดำเนินการตามรัฐธรรมนูญนะครับ
แต่เหมือนท่านนายกจะโยนมาว่าถ้าเกิดว่าอะไรที่ยังค้างค้างอยู่ทำไม่เสร็จแล้วเกิดไปยื่น อภิปรายทำให้ยุบสภาก็ฝ่ายนั้นก็ต้องรับผิดชอบ
คือคือเข้าใจเพราะเพราะเพราะท่านนายกท่านนายกก็เกริ่นว่า รัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับไม่สามารถที่จะ ชนะได้นะครับ ในข้อเท็จจริงเนี่ย คือก็ไม่แน่ใจว่าวันที่ตั้งรัฐบาลกันไม่มีเครื่องคิดเลขหรือเปล่า ก็รู้อยู่แล้วว่าวันนั้นเนี่ยเสียงมันไม่พอที่จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก พวกผมชี้ประเด็นนี้ในสภาหลายครั้งว่ามันขัดต่อหลักการ ประชาธิปไตย ในการที่จะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะมันเดินหน้าไม่ได้ นะครับและมันจะเกิดปัญหา แต่ท่านก็เลือกเดินทางนี้นะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยได้ย้ำเตือนหลายครั้ง คราวนี้กระบวนการในการทำ เอ็ม โอ เอ ซึ่งพวกผมไม่ได้เกี่ยวด้วยเนี่ยนะครับ ผมก็เข้าใจว่ามีการพูดคุยแล้วพรรคประชาชนก็เคยส่งสัญญาณมาแล้วว่า ในกรณีที่รัฐบาลไม่ได้กระทำความผิดอะไร ใช้คำว่าร้ายแรงด้วยมั้งนะครับถ้าไม่ได้ทำร้ายแรงเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่ยื่นหมายความว่าเขาก็คงไม่ไม่ไม่ลงมติไม่ไว้วางใจอะนะครับ อย่างนี้แสดงว่าตัว รัฐบาลเนี่ยมีชนักหรือเปล่า ท่านห่วงพะวงว่าท่านได้กระทำอะไรที่มันขัดต่อกฎหมายกระทำอะไรที่มันเกิดความเสียหายกับประเทศหรือไม่ ถึงได้กลัวว่าหากอภิปรายแล้วเนี่ยผมจะสามารถโน้มน้าวพรรคการเมืองอื่นให้ร่วมลงมติได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้กระทำความผิดก็ไม่ต้องกลัวครับพวกผมอภิปรายไปถ้าไม่มีข้อมูลไม่มีเนื้อหาสุดท้ายความเสียหายตกกับพวกผม นะครับแต่กระบวนการตรวจสอบต้องเกิด ครับ
เหมือนกับเขาพยายาม พูดให้ประชาชนเข้าใจว่าหากเขายุบเนี่ยเป็นเพราะเพื่อไทยอย่างเงี้ยฮะ
ผมว่ามันต้องไปดูว่า ความจริงใจตั้งแต่ต้นในการเข้าสู่กระบวนการที่เขาไปร่วม เอ็ม โอ เอ กันเนี่ยมันมีความจริงใจแค่ไหน นะครับกะว่ามันจะไม่เดินไปไม่สำเร็จ ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่แล้วหรือไม่ นะครับจะมาโยนเป็นภาระของพรรคฝ่ายค้าน ถ้าท่านไม่กระทำผิด ถ้าท่านไม่ได้กระทำอะไรที่มันขัดต่อกฎหมายเช่นเรื่องของการไปปัดเป่าคดีเช่นเรื่องของการ แก้ไขปัญหาสแกมเมอร์การทุจริตคอร์รัปชันการปัญหาชายแดนถ้าท่านไม่ทำพลาดเลย นะครับพวกผมไม่มีเรื่องให้ยื่นอภิปรายครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองตัวเองนะครับก็ต้องสะท้อนไปที่ตนเองนะครับพวกผมมีหน้าที่ในการตรวจสอบตามรัฐธรรมนูญพวกพวกผมจะทำ
จนถึงวันนี้ข้อมูลที่เราจะยื่นอภิปรายมีกี่เรื่องแล้วก็เนื้อหาลึกขนาดไหนครับ
ที่เกริ่นเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นเรื่องหลักๆแต่รายละเอียดเรื่องย่อยบางเรื่องเนี่ยขออนุญาตไม่ได้เปิดเผยนะครับแต่มีอีกนะครับ
เราเตรียมญัตติไว้หรือยังครับ
มีการร่างแล้วครับมีการร่างอยู่แล้วครับไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรครับ
คือรอสภาเปิดก่อนหรือว่าจะยื่นก่อนเลย
ตรงนี้เป็นอำนาจหน้าที่พวกผมแล้วก็จะต้องมีการหารือกันเพราะอย่างที่ผมได้เรียนเนี่ยก็ต้องไปปรึกษาหารือกับอย่างเช่นคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคนะครับเพื่อที่จะถามว่ากรอบเวลาที่เหมาะสมกระบวนการในการที่จะเดินหน้าการอภิปรายเนี่ยจังหวะเวลาที่เหมาะสมคือเมื่อไหร่นะครับตรงนี้ต้องหารือกันอยู่ครับ
ปัจจัยหลักวันนี้คือเรื่องแก้รัฐธรรมนูญไหมคะเพราะทุกคนมองว่ารัฐธรรมนูญนี้คือตัวประกันสำคัญ
ถูกครับจริงๆทางผู้สื่อข่าวใช้คำได้ถูกนะครับเป็นตัวประกัน นะครับเขาเราเราเห็นอาการได้ชัดมาตั้งแต่ต้นนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามจะใช้เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นตัวประกันไม่ให้มีกระบวนการในการยื่นแต่ผมถามหลักคิดนิดนึงนะครับในกรณีที่พวกผมเนี่ยต้องการที่จะให้รัฐธรรมนูญผ่าน นะครับหากรัฐบาลบอกว่างั้นผ่านการกระบวนการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ นะครับอย่างแรกเลยเราไม่สามารถยืนยันได้ว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ออกมาแล้วจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรจะเป็นประชาธิปไตยขึ้นหรือไม่เพราะขณะนี้ในขั้นตอนในกระบวนการในการ ดำเนินการในชั้นกรรมาธิการเนี่ยก็ยังถกกันอยู่ นะครับสองก็คือ หากลงมติผ่านแล้วเนี่ย หมายความว่ารัฐบาล ดำเนินการตามข้อตกลงคือให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญและ อนุญาตให้ทางสมาชิกวุฒิสภาเสียงส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยมาร่วมลงมติด้วยผ่านแล้วเนี่ย กระบวนการทุจริตคอร์รัปชันกระบวนการในการทำความเสียหายกับประเทศพวกผมต้องยกให้ทั้งหมดเหรอครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความเสียหายกับประเทศเรื่องของการกระทำที่ผิดต่อกฎหมายเนี่ยพวกผมในฐานะนักการเมืองเนี่ยเราเว้นไม่ได้ นะครับเราก็มีความจำเป็นต้องดำเนินการให้มันครบถ้วน นะครับเพราะฉะนั้นหากมีอะไรที่เป็นเรื่องที่กระทำไม่ถูกแน่นอนพวกผมต้องดำเนินการนะครับส่วนรัฐบาลก็เป็นเวทีที่ท่านมีโอกาสตอบ นะครับไม่ได้หมายความว่าพวกผมอภิปรายกันสามวันสามคืนแล้วท่านไม่มีโอกาสพูดเลยไม่ใช่ครับเป็นเวทีเปิดที่ทั้งสองฝ่ายมีโอกาสโต้และตอบกันนะครับหากพวกผมสามารถโน้มน้าวประชาชนได้อันนี้ก็แน่นอนเป็นคะแนนพวกผมแต่ถ้าเกิดพวกผมไม่สามารถที่จะ ตอบในสิ่งที่ชี้แจงในสิ่งที่ท่าน ชี้แจงกลับมาได้สุดท้ายท่านชี้แจงได้ขาดได้ ชัดเจนนะครับสุดท้ายประชาชนก็จะให้การตอบรับท่านเองนะครับ
ที่บอกว่าคุยกับหัวหน้าพรรคประชาชนนี้ได้พูดคุยไปหรือยัง
ได้คุยไปแล้วครับ
แล้วว่าไงบ้างครับ
คุยไปแล้วครับ มีการพูดคุยกันแล้วครับแต่ว่าเรื่องที่พูดคุยนี่ก็ คงคงไม่ได้มามาคุยต่อนะครับ
แล้วพรรคประชาชนจะร่วมลงชื่อในญัตติด้วยไหมครับ
ยังครับ
แล้วเรามองพรรคภูมิใจไทยจริงใจในการแก้รัฐธรรมนูญตั้งแต่ต้นไหมครับ
ผมชี้ตั้งแต่ต้นว่ากระบวนการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยคนที่พยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญมาโดยตลอดคือพรรคเพื่อไทย นะครับแน่นอนพรรคประชาชนนะครับพวกผมพูดไม่เราเราไม่ได้เอาเอาดีเข้าตัวนะครับพรรคประชาชนแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยผลักดันในการแก้ไขรัฐธรรมนูญตั้งแต่ตอนที่เป็นรัฐบาลนะครับแล้วก็พยายามทำอย่างเต็มที่ นะครับถ้าท่านติดตามท่านจะรู้ว่ากระบวนการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ยมันติดตรงไหน นะครับหนึ่งบางพรรคการเมืองนะครับมีการ walk out นะครับสองในเรื่องของสมาชิกวุฒิสภาที่ต้องการเสียงหนึ่งในสามก็ไม่สามารถที่จะรวบรวมเสียงได้ซึ่งก็เป็นข้อสงสัยอย่างที่บอกก็คือวุฒิสมาชิกสีอะไรนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของ รัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ย โจทย์เขาชัดเจนตั้งแต่แรกว่าเขาไม่แก้ นะครับแต่เพื่อการเข้าสู่อำนาจรัฐ นะครับก็ไปมีข้อตกลงกันขึ้นมานะครับข้อตกลงนี้เกิดจากสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งเชื่อว่าอีกฝั่งหนึ่งจะสามารถ กำกับสมาชิกวุฒิสภาเสียงข้างมากได้ นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เชื่อว่าตนเองเข้าไปแล้วจะสามารถเป็นรัฐบาลถูกไหมครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเป็นรัฐบาลแล้ว ความคืบหน้าในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญในชั้นของกรรมาธิการเนี่ย พวกผมก็ยังสงสัยอนาคตของมันว่ามันจะจบอย่างไร เราเห็นแต่กระบวนการในเรื่องของการไปแก้ไขเรื่องคดีความเราเห็นแต่กระบวนการในเรื่องโยกย้ายข้าราชการเหมือนกับเตรียมการเลือกตั้ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ย ผมมองว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เขาไปตกลงกันไว้เรื่องของการไป ทำ เอ็ม โอ เอ อะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ได้วัตถุประสงค์ตามที่ต้องการ แต่อย่างใดนะครับแล้วเราก็ยังเชื่อมั่นว่าสุดท้ายกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย คงจะประสบความสำเร็จได้ยากเพราะความจริงใจของผู้ที่ ร่วมอยู่ในข้อตกลงต่างๆ
แล้ววิสามัญที่คาดว่าจะเปิดช่วงก่อนเปิดสมัยประชุมเนี่ยค่ะจะเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ ผมเข้าใจว่าทางรัฐบาลจริงๆขั้นตอนในชั้นกรรมาธิการเนี่ยผมได้รับการพูดคุยมาว่าใกล้จะแล้วเสร็จนะครับเราเนี่ยอยากจะจริงๆวันที่เราเริ่ม ขั้นตอนของกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญ พรรคเพื่อไทยเสนอในที่ประชุมว่าขอใช้เวลาสักสิบวันพอ นะครับสิบวันแล้วก็ประชุมวันวีคละสามวันนะครับคือใช้เวลาแค่สองสัปดาห์เศษๆจบละนะครับ แต่ปรากฏว่าในกระบวนการที่ผ่านมาเนี่ยมันล่าช้ามากนะครับมีกระบวนการในการที่ ชัดเจนครับบางฝ่ายก็บอกว่ามันไม่ควรจะเร็วไม่ควรจะรีบขนาดนั้นนะครับก็อาจจะอ้างด้วยเหตุของความรอบคอบรัดกุมอะไรก็ตามแต่นะครับแต่เวลานี้เนี่ยมันเหลือมันประมาณสิบกว่าครั้งแล้วเกือบสิบสี่ สิบสาม สิบสี่ครั้งแล้วนะครับใกล้จะจบแล้วนะครับ เมื่อจบแล้วเนี่ยผมยังเรียกร้องว่าแทนที่จะเป็นการเปิดสมัยวิสามัญตามที่รัฐบาลรัฐบาลพยายามจะบอกว่าเป็นช่วง ต้นธันวาวันที่แปดที่เก้าเนี่ยนะครับเราอยากให้ร่นไปอีกนะครับ เพราะว่าเป้าหมายแรกของเพื่อไทยเนี่ยอยากจะให้เปิดวิสามัญเพื่อลงมติวาระสองในวันที่สิบเก้า ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับตอนนี้ไม่ทันละนะครับก็กลายเป็นวันที่ยี่สิบกว่าพฤศจิกายนถ้าทำได้นะครับเพื่อร่นระยะเวลาเข้ามาเพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนอกจาก เราต้องทำให้เสร็จทันกรอบเวลาเพราะมันมีกรอบเวลาที่กำหนดตามกฎหมายหลายข้อนะครับ เราต้องทำให้ทำให้ทันเสร็จตามกรอบเวลา มันยังมีประเด็นของการที่ ภาคสังคม ภาคการเมือง จะต้องรณรงค์ทำความเข้าใจกับประชาชน เพราะสุดท้ายมันต้องไปลงประชามติครับ เราต้องมีระยะเวลาเพียงพอในการที่จะไปชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาประชาชนว่า ร่างใหม่เนี่ยมันเป็นอย่างไร แล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรกับประชาชนเพื่อโน้มน้าวให้เขาตัดสินใจได้ว่าเขาควรจะลงมติรับหรือไม่รับการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้นะครับหากเวลาน้อยเนี่ยเราไปปล่อยประชามติมันก็จะเกิดคำถามเดียวกันกับสิ่งที่รัฐบาลพยายามทำเรื่องของการทำประชามติ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ เห็นไหมครับ คือประชาชนไม่ได้มีความเข้าใจและความรู้เพียงพอ เลยบอกจะดันไปทำประชามติเนี่ยสุดท้ายการทำทำประชามติโดย ไม่มี information ไม่มีข้อมูลเพียงพอให้กับประชาชน มันจะเกิดการ ลงประชามติด้วยอารมณ์ แทนที่จะเป็นด้วยเหตุผลและด้วยความเหมาะสม นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่เราพยายามหลีกเลี่ยงและเพื่อไทยยืนยันว่ากระบวนการแก้รัฐธรรมนูญถ้าเร่ง อีกนิดนึงมันจะมีเวลาให้เราทำความเข้าใจกับประชาชนให้มากขึ้นครับ
ต้องคุยกับภาคประชาชนเพื่อให้ไปคุยกับรัฐบาลในการเร่งเปิดวิสามัญเร็วขึ้น
คงมีการพูดคุยกันครับแต่ยืนยันว่าพวกผมคงไม่ได้เป็นคนพูดคุยนะครับถ้าเขาจะเป็นคนพูดคุยให้ก็ก็ดีครับเพราะว่าอาจจะถือว่าอยู่ในร่วมในกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลมาด้วยกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับอาจารย์ เชิญทางทีมสมุทรปราการ ก็เดี๋ยวท่านพูดแล้วเดี๋ยว
ครับก็วันนี้ถือเป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับ ทีมสมุทรปราการเรามีการรวมทีมกัน นะครับโดยกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้านะครับกับพรรคเพื่อไทย ซึ่งเคยเป็นสส ในเขตจังหวัดสมุทรปราการนะครับเรามาเพื่อมีนโยบายตรงกันก็คือเพื่อประโยชน์ของประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการนะครับเนื่องจากว่าปัญหาในสมุทรปราการนั้น เราทราบอยู่แล้วว่าปัญหาหลักก็คือเรื่องเศรษฐกิจฐานรากปัญหาเรื่องหนี้สินครัวเรือนนะครับแล้วก็การสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนอันนี้เป็นปัญหาหลักนะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังเกิดขึ้นอยู่แล้วก็ยังหาทางแก้ไขไม่ไม่ไม่แล้วเสร็จนะครับ ผมมีความมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคหนึ่งนะครับซึ่งมีประสบการณ์ทางการเมืองค่อนข้างที่จะสูงนะครับเป็นทั้งรัฐบาลเป็นทั้งฝ่ายค้านมานะครับแล้วก็รู้ปัญหาต่างๆสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดนะครับถ้าเป็นรัฐบาลในครั้งถัดไปเรามีความมุ่งมั่นนะครับว่ากลุ่มสมุทรปราการ ซึ่งเรามารวมกับพรรคเพื่อไทยตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระแสใหม่ของสมุทรปราการอีกกระแสหนึ่งนะครับซึ่งจะทำให้การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันตรงนี้เนี่ยฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็สามารถที่จะชนะการเลือกตั้งได้ทั้งแปดทีมหรือแปดเขตนะครับขอบพระคุณครับ
คิดว่าจะสู้กระแสประชาชนจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาได้ไหมครับ
คืออยากจะกราบเรียนอย่างนี้ว่าปัจจุบันนี้เราก็ถอดบทเรียนนะครับแล้วก็ พยายามที่จะดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนื่องจากว่าเอ่อ เราก็ไม่เห็นว่าพรรคประชาชนในปัจจุบันตรงนี้นะครับเอ่อแก้ปัญหาโดยการเป็นรัฐบาลเลยสักครั้งเดียวนะครับซึ่งผมเองผมก็ไม่เข้าใจว่าถ้ามีโอกาสเป็นรัฐบาลแล้วทำไมถึงไม่เป็นนะครับแล้วเพื่อจะมาได้แก้ปัญหาประชาชนนะครับตรงนี้เอง ครั้งนี้เราก็ถอดบทเรียนแล้วก็พยายามให้เต็มที่นะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเนื่องจากว่ากลุ่มเรานั้นเดิมทีเดียวเนี่ย เราอยู่ท้องถิ่นกันมาเป็นเวลายาวนานนะครับประชาชนก็ดีกลุ่มท้องถิ่นในสมุทรปราการก็ดีนะครับมีความเรียกร้องว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่ กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าและพรรคเพื่อไทยจะต้องดำเนินการร่วมกันนะครับ
กังวลเรื่องกระแสไหมคะเพราะรอบที่แล้วก็แพ้เพราะกระแส
ผมเข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยก็ถอดบทเรียนด้วยเช่นกันนะครับคงจะแก้ไขปัญหาแล้วก็ตรงจุดด้วยนะครับว่าที่ผ่านมานั้นกระแสอาจจะสู้พรรคเพื่อไทยไม่ได้ด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่แต่พรรคเพื่อไทยผมมั่นใจใน หัวหน้าพรรคนะครับในเลขาธิการพรรครองหัวหน้าพรรคผู้อำนวยการพรรคแล้วก็กรรมการบริหารพรรคทุกๆท่านเป็นคนรุ่นใหม่นะครับมีวิสัยทัศน์แล้วก็สามารถที่จะวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองได้อย่างดีนะครับก็สามารถที่จะชนะได้ไม่มีปัญหาแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชม ได้ติดตามกันนะครับ ก็วันนี้มีการเปิดตัว ผู้สมัครจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มีทั้ง คุณ จากอัศวเหมนะครับ แล้วก็ ทายาท พี่น้องคนเสื้อแดงนะครับ ลูกคุณสงคราม ลูกคุณวรชัยเหมะ ก็มากันนะครับ แล้วก็อดีตสสเพื่อไทยเดิม คุณสลินทิพย์นะครับ ก็เดินทางมาด้วยนะครับ ก็เรียกว่า เป็นการผสมผสานกันระหว่าง พื้นที่เดิมนะครับ แล้วก็อดีตสสของพรรคเพื่อไทยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บายบาย นะฮะอย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ